สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือไก่ต้มหวานค่ะไก่ต้มหวานนี่หนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ขอโทษค่ะหนูต้มไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นง่ายๆก็คือไก่พะโล้นี่นะคะเพียงแต่หนูบ่ได้ใส่เครื่องพะโล้นะคะใส่แต่รากผักชีแล้วก็ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ซีอิ๊วแค่นั้นแหละค่ะคือเอาแบบง่ายๆให้ผู้เฒ่ากินได้ค่ะส่วนเมนูที่สองก็คือผัดกะเพราเห็ดค่ะพี่น้องกุ้งสดอันนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะเพราะว่าหนูบ่ค่อยได้เฮ็ดเมนูผัดกะเพราเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มใกล้สิเข้าฤดูกินเจนะคะพี่น้องก็จะมีพวกเห็ดพวกหยังมาบ้างแหน่แต่ว่าก็จะใส่กุ้งใส่หยังนี่แหละค่ะเพราะอยู่นี่เพิ่นบ่กินกันค่ะเอาละค่ะพี่น้องส่วนผสมของหนูก็จะมี กุ้งสดค่ะสี่ห้าตัวแล้วก็หมูสับค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็เห็ดลิ้นขาวค่ะแล้วก็เห็ดฟางค่ะพี่น้องแล้วก็ใบกะเพรากับพริกนะคะ ที่หนูโขลกไว้ค่ะ นี่ค่ะ พริกนี้เอารสชาติแบบเผ็ดจัดๆหรือบ่จัดแล้วแต่เฮาค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้หนูสิบ่เอาจัดปานใดค่ะหนูใส่บักพริกเอ่อขี้หนูเม็ดเดียวค่ะนอกนั้นก็เป็นพริกชี้ฟ้าเบิดเนาะค่ะพี่น้องสิบ่เผ็ดเนาะค่ะเอาละค่ะพี่น้องมาลงมือผัดกันเลยค่ะ หนูเปิดเตาไว้แล้วได้พี่น้องเพราะว่า อย่ามันเสียงดังเวลาเปิดหนูเลยเปิดไว้เลยค่ะ ก็คือผัดกะเพราทั่วไปละค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ สไตล์ไผสไตล์มันค่ะมักแบบไหนเราก็ดัดแปลงเอาค่ะ หนูหนูขอแนะนำนะคะพี่น้องช่วงกินเจค่ะพี่น้องผู้ใดที่กินเจนะคะเอามาผัดกะเพราก็ได้ค่ะบ่ต้องใส่กระเทียมนะคะเพราะว่ากินเจเพิ่นสิบ่กินพวกกระเทียมอหย่างจังซี่นะคะพี่น้องเอาแต่บักพริกนี่มาโขลกใส่แล้วก็ผัดเห็ดใส่กับ ซีอิ๊วใส่หยังสิก็ได้แต่ว่า บางคนเพิ่นก็บอกว่ากินเจนี่เฮ็ดเอ่อ น้ำมันหอยก็กินได้ได้เพิ่นว่าค่ะจักแม่นบ่แม่นหนูก็บ่รู้ เอาละค่ะพอมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องใส่หมูสับลงไป แล้วก็หนูก็จะใส่เห็ดเลยค่ะพี่น้องส่วนกุ้งนี่หนูจะใส่ที่หลังเพราะว่ากุ้งมันสุกเร็วค่ะ เห็ดทั้งสองอย่างใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะเพื่อเห็ดสุกกับ หมูสุกค่ะ ขออภัยหลายเลยค่ะพี่น้องหนูเฮ็ดกับข้าวดังป้องแป้งป้องแป้งพี่น้องก็สนุกหูนะคะผู้ใดที่ใส่หูฟังซาเบาหรือว่าใส่หูฟังนะคะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยอะไร คือเหมือนก็คือสิบ่ค่อยมีแล้วนะคะซาเบา ใส่เห็ดลงไปเรื่อยๆเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ ส่วนเห็ดนะคะพี่น้องผู้ใดอยากให้สุกเร็วสุกง่ายนะคะพี่น้องแนะนำว่าให้เอาไปลวกกันเด้อค่ะถ้าบ่มีเวลาเอาไปลวกน้ำให้มันสุกแล้วเอามาผัดคุกคิกคุกคิกคุกคิกขึ้นกินได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูขออนุญาตผัดเห็ดไปเรื่อยให้มันสุกกันจ้ะ พอเห็ดเริ่มสุกค่ะพี่น้องใส่กุ้งสดลงไปเลย เปิดไฟแห้งๆเด้อค่ะผู้ใดย่านคาวก็อย่าฟ้าวคนมันเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าปกติจะใส่ก่อนหมู่เลยค่ะแต่ว่าหนูน่ะย่านกุ้งมันแข็งก็เลยใส่ทีหลังค่ะ นี่ละจ้ะ แล้วก็เริ่มปรุงค่ะ หนูก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย โรยไปลงหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะหนูบ่ทันได้คนกุ้งให้สุกเด้อค่ะ นี่แหละจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ไปส่วนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ทีนี้เริ่มคนเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องซ้ำกุ้งก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาชิมรสกันค่ะ โอเคพี่น้องหนูบ่ได้ตั๋วเด้อค่ะหนูบ่แม่นว่าโอ้ยปรุงอีหยังก็แซ่บเบิดนี่รสชาติกำลังโอเคเลยค่ะปิดท้ายด้วยค่ะพี่น้อง ใบกะเพราสดๆจากสวนเฮาค่ะ ใส่ลงไป ไฟแห้งๆค่ะพี่น้องเตาเตาหนูไฟบ่ค่อยแห้งหรอกค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง เผาผัดกะเพราเห็ดนะคะพี่น้องใส่กุ้งสดค่ะไปค่ะเดี๋ยวหนูพาไปแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นผัดกะเพราเห็ดใส่กุ้งสดนะคะพี่น้องนี่ค่ะหนูเฮ็ดให้เบิ่งหอมหอมแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดลิ้นขาวนะคะแล้วก็เห็ดฟางค่ะพี่น้องมาสะออนอวยสวยค่ะพี่น้องบัวกระน้ำกะเพราแล้วก็ใบกะเพราหอมๆนะคะพี่น้องก็จะมี กุ้งสดแล้วก็หมูสับนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ผัดออกมาหอนๆใหม่ๆค่ะสำหรับใบกะเพรานะคะพี่น้องถ้าบ่อยากให้เป็นตายหนึ่งแบบจังซี่เนาะค่ะแนะนำว่าให้ผัดดนกว่านี้แน่หน่อยนึงแล้วก็ให้ไฟแห้งค่ะรับรองว่าผัดออกมาสีเขียวสวยค่ะหรือว่า พี่น้องอย่าเพิ่มความเผ็ดมากกว่านี้ให้ใส่พริกมากกว่านี้ค่ะพี่น้องแซ่บค่ะเมนูนี้เนาะค่ะส่วนอันนี้คือไก่ต้มหวานค่ะหนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นเมนูง่ายๆที่หนูเคยลงไปแล้วในคลิปเก่าๆนะคะมันก็แค่ใส่เวลาเคี่ยวแค่นั้นค่ะวิธีต้มก็คือใส่พริกไทยแล้วก็กระเทียมหากผักชีต้มลงไปค่ะพี่น้องก็เคี่ยวไปจักสามสิบนาทีก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องชิมรสว่าให้มีเอ่อเค็มนิดๆหวานหน่อยๆก็เคี่ยวจนไก่เปื่อยแบบนี้ค่ะก็โรยด้วยผักชีค่ะพี่น้อง ง่ายๆนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือข้าวสวยฮ้อนๆคือเก่าค่ะนี่แหละค่ะผู้ใดอยากกินไข่ดาวเพิ่มอีกเจียวฮ้อนๆไม่ไหม้ขึ้นปลาพริกอีกถ้วยนึงเนาะค่ะพี่น้องเอาอยู่ค่ะเมนูนี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาบอกน่วงหัวมวลเขามากินข้าวห่วมผ้าในกันเนาะค่ะบ้านนี้บ่มีหยังค่ะแต่งเขาแต่งอยู่แต่งกินแต่งอยากเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้มีเวลาอยู่ค่ะอาจจะได้ลงคลิปทุกมื้อนะคะพี่น้องแต่ว่าวันทางหน้าเนี่ยค่ะก็จะมีคนคนมาซ่อมแซมปรับปรุงบ้านค่ะบ่ฮู้ว่า หนูสิได้ลงคลิปทุกมื้อบ่หรือว่าจังใดถ้าฟังเบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าครัวข้างหนูเฮ็ดกับข้าวซุมื้อนี้เพิ่นก็สิรื้อเฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่เบิดค่ะพี่น้องค่อยมาว่ากันเนาะค่ะถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปอาหารเนาะค่ะพี่น้องก็เอาช่วงใดที่มีเวลาก็สิ เฮ็ดให้เบิ่งหรือว่าอาจจะเป็นคลิปกินเนาะค่ะพี่น้อง สองสาม มื้อลงเทื่อนึงเนาะค่ะซ้ำครัวแล้วเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายในในอีกพุ่นละค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสร้างหุ่นสมาเฮ็ดค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะมาจากที่นี่มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆจ้า